สวัสดีครับ พบกับเพจ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด BIM Management ครับ จากครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการใส่ตัว Foundation นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูในส่วนของงานฐานราก นะครับ เข็ม ที่ปรับพารามิเตอร์ใหม่ในส่วนของ template สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ เราพัฒนา template ทุกวันให้สามารถใช้งานได้ อย่างรวดเร็วและก็เป็น Workflow ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะคิดได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองใช้ในส่วนของ Structure นะครับ แล้วก็ Isolate เดี๋ยวลองเป็นเข็มฐานเดี่ยวขึ้นมาใส่ดูหนึ่งต้นนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ในส่วนอันนี้นะครับ ในส่วนนี้เป็น เข็มตัว ไอ สิบแปด นะครับ เราก็ปรับตรง diameter เนี่ยให้มันเป็นจุดหนึ่งแปดเท่ากับหน้าตัดเข็มนะครับ ส่วนอื่นๆมันก็จะเปลี่ยนแปลงให้เราเมื่อเรากด apply นะครับ ขนาดฐานเข็มก็จะเปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ ตัว pile diameter นะครับ สมมติว่าเราแก้ตัวนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็แก้ตรง pile diameter นี้เป็นจุดสองสองนะครับ apply นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปก็เท่ากับจุดหกหก ทีนี้อาจจะมีปัญหาว่า เอ้ย จุดหกหกเนี่ยมันเป็นตัวเลขไม่เต็มนะครับ ต้องการแก้ทีหลังนะครับ ซึ่งมันไม่มีผลกับตัวขนาดเข็มนะครับ เพราะว่ามันเป็น Family อีกชุดหนึ่ง แต่ว่าตัวพายนี่ก็จะเปลี่ยนตาม แต่ไม่ได้มีผลกับขนาดเข็มนะครับ เราต้องการปรับ ให้ตัวเลขของ File Thickness ตัวความกว้างความยาวนี่เป็นตัวเลขเต็มๆอย่างจุดเจ็ดนะครับ ปรับแค่จุดเดียวนะครับ ตัวอื่นก็จะเปลี่ยนให้เราอย่างจุดสองสามสามสามนะครับ คือมันเป็นการผูกพารามิเตอร์เข้าด้วยกัน แต่ขนาดเข็มจริงๆก็คือ ไอ ยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ ก็ สามารถแก้ไขในภายหลังได้นะครับเห็นไหมครับขนาดฐาน ก็จะเปลี่ยนแต่ขนาดเข็มยังเป็น Family ตัวเดิม ซึ่ง เราสามารถระบุตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่อยากคำนวณก็คือจุดสอง สองนะครับ อันนี้คือขนาดจริง ขนาดจริงก็คืออ่าสามเท่านะครับ สามดี ของตัวเข็ม แต่ว่าเวลาทำงานจริงเราต้องเลือกตัวเลขที่มันลงตัวทั้งอาจเป็นจุดเจ็ด ประมาณนี้ อ่ะ พิมพ์ผิดนะ จุดเจ็ด โอเคนะครับ เราได้ฐานมา apply ดู โอเค อ่ะ ทีนี้เราลองเป็นฐานสองเข็มบ้าง อ่า Structure Foundation นะครับ ในส่วนของ อ่า ฐานสองเข็ม โอเคนะครับ ตอนนี้ฐานสองเข็มปัจจุบันเป็นฐาน ไอ ยี่สิบหก นะครับ ตรงนี้ diameter ไอ ยี่สิบหก อ่ะ ทีนี้เราลองแก้มันเป็น I ยี่สิบสอง บ้างนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ต้องแก้เป็นจุดสองสอง โอเคนะครับ มันก็จะเป็นจุดหกหกจุดหกหกหนึ่งจุดสามสองนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราต้องการตรงนี้เป็นจุดเจ็ดนะครับ จุดเจ็ดมันก็จะแก้ตัวเลขให้เราทั้งหมดเลย อ่ะ clear space ผ่านนะครับ ตรงนี้ระหว่างเข็มสองต้นเท่ากับ สามดี ก็คือจุดหกหกถูกแล้ว แต่เราต้องการแก้เป็นจุดเจ็ดนะ เป็นตัวเลขเต็มตัว โอเคก็จะแก้เราหมด แต่ขนาดเข็มยังเป็นได้ยี่สิบสองเท่าเดิมนะครับ apply เห็นไหมฮะ โอเค อ่ะ ลองเช็คขนาดดูนะครับ ว่าได้จุดเจ็ดจริงไหม ไหมครับ จุดเจ็ดนะครับ center อ่า center เข็มตรง center เข็มก็จุดเจ็ดนะครับ ตรงนี้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ดี โอเคนะครับ หนึ่งจุดห้า ดี ของตัวนี้ สามสิบห้า นะครับ ประมาณนี้ เพราะงั้นพารามิเตอร์ที่เราทำไว้ก็โอเค ทีนี้การใส่เข็ม อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าการใส่ฐานรากนะครับ ที่เคยทำให้ดูครั้งที่แล้วก็คือ My Structure Isolate นะครับ เลือกเป็นฐานเดี่ยวมาก่อนแล้วกัน อ่ะ ฐานนี้นะครับ แล้วก็ add ขีดเข้าไป ใส่มันทุกต้นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ติ๊กถูก อ่ะ แล้วก็ชุดนี้ อ่ะ ก้อนนี้ทั้งอันนี้นะครับ อันนี้เป็นฐานเข็ม ตอนนี้เป็น I ยี่สิบสอง เหมือนกัน เราอาจจะมาแก้ขนาด ขนาดตัวชื่อมันนะครับ ชื่อตรงนี้ให้มันตรงกับขนาดจริงนะครับ ก็เป็น เอฟ สอง นะครับ rename มัน ให้เป็นชื่อที่ตรงกับขนาดจริงก็คือ อ่า จุดเจ็ดคูณหนึ่งจุดสี่ ตรงนี้นะ จุดเจ็ดคูณจุดเจ็ด อ่า คูณหนึ่งจุดสี่ แล้วก็หนาอีกจุดเจ็ด โอเคนะครับ แค่ชื่อมันตรงแค่นี้เอง อ่า แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ คูณด้วย หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ถูกไหมครับ หนึ่ง โอเค apply โอเค อ่ะ เราก็ใช้ตัว match type นะครับ จิ้มในการที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเข็ม โอเคนะครับ แค่นี้เอง เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าก็อาจจะมีแค่นี้ แต่ต้นนี้อาจจะไม่มี ประมาณนี้ โอเคนะครับ ใส่ไปแล้วกันให้มี อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาใส่ในตัวของเสาต่อหม้อนะครับ คอลัมน์ ซี หนึ่ง ขีด B นะครับ ที่คอลัมน์นะครับ แล้วก็ ซี หนึ่ง ขีด B ต้องปรับค่า height นะครับ ให้ชนที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ add grid โอเคนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก เรียบร้อยนะครับ เสาต้นนี้ก็ลบออกอ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ สาม ดี นะครับ ประมาณนี้ อ่ะครับ หลังจากที่เราใส่ไอตัว เสาตอม่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูในส่วนของการ แก้ไขเสาตอม่อบ้างนะครับอ่าอย่างเช่นเราอยากจะเปลี่ยน กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ กลุ่มนี้นะเป็น ซี สองขีด บี นะโอเค ก็จะเปลี่ยนสีให้เราหรือ อ่ะอยาก ต้องการแก้ สองต้นนี้นะเป็น ซี สาม นะครับ ก็เป็น ซี สามขีด บี อ่า เป็น ซี สามขีด บี นะครับ โอเค ประมาณนี้ เพราะงั้น ถ้าเป็นชั้น basement เนี่ย ซี สาม เนี่ย เราจะ ปรับในส่วนของพารามิเตอร์นะครับ ตัวฟิลเตอร์ให้เป็นขึ้นสี ถ้าไม่ขึ้นสีแสดงว่าเราเลือกเบอร์เสาผิดนะครับ โอเค ทีนี้ อย่างที่เคยบอกว่าขนาดเสามันเปลี่ยนได้ ทีนี้เราจะมาลองใส่ tag ดูบ้างนะครับ ใส่ tag ก็ tag มันมีเสาอยู่ มี footing อยู่สองขนาดจะต้องใส่สองครั้งนะครับ ใส่ครั้งแรกก่อน ก็เป็น ซี หนึ่ง นะครับ ก็แล้วก็ขยับมา ขยับหาอยู่ตามตำแหน่งที่ต้องการนะ หรือจะใช้กด move ตรงเครื่องหมายนี้ก็ได้นะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของ annotate อีกทีนึง tag นะ แล้วก็มาที่ F โอเค เลือกที่ F นะครับ แล้วก็ขยับมันขึ้นไป เลขแคปแล้วก็ขยับ อ่า ประมาณนี้นะ อ่า tag มันตรงกัน มันก็จะบอกขนาดเรานะเห็นไหมทีนี้ถ้าเกิด อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขนาดของ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง เพราะงั้นเรามาที่ เอฟ หนึ่ง สิ่งที่แรกเราต้องเปลี่ยน ถ้าขนาดเปลี่ยนแสดงว่ามีการเปลี่ยนเข็มนะครับ เราก็มาเปลี่ยนเข็มเป็น ไอ สามร้อย โอเคนะครับ ไอ สามร้อย เนี่ยแก้เป็นจุดสามแล้วกัน apply นะครับ จะเป็น เก้าสิบ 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 เราต้องมาแก้ชื่อมัน rename อ่ะ rename เป็น เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ เก้าสิบ เก้าสิบ นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ apply นะ โอเค อ่ะ เห็นไหมครับ ขนาด เอฟ หนึ่ง ก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราก็ copy ชุดนี้นะครับ copy เลย กดประมาณนี้ แล้วก็เหลี่ยมเสาได้มาวางที่ เอฟ หนึ่ง ทั้งหมด โอเคนะครับ อ่า ที่ลองดูตรงนี้นะ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซี หนึ่ง บี นะครับ แต่เป็น ซี สาม ลองดู เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็น ซี สาม ให้เราอัตโนมัติ โอเคนะครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะซ้อนกันอยู่ ก็ขยับมัน โอเคครับ Copy อีกทีนึง อ่ะ ทีนี้เรามาดูไอ้ฐาน เอฟ สอง บ้างนะครับ ฐาน เอฟ สอง ก็เหมือนเดิมนะ Copy ชุดนี้มาเลยนะครับ Copy มาครับ อ่ะ มาวาง อ่า โอเค ขออภัยครับ Copy นะครับ พยายามเลือกตรง center เสานะครับ เรามาวางตรง center เสา อ่ะ มันอาจจะอยู่ไม่สวยนะครับ ก็ขยับมัน อ่า เห็นไหมเป็น ซี สอง ขีด สอง เอฟ สอง พี อ่า โอเคนะครับ อ่ะ แล้วเราค่อย อ่ะ Copy ชุดนี้ไป ทีนี้เดี๋ยวก่อน Copy อ่ะ ถ้ามันจะมีเปลี่ยนขาดขนาดเข็ม มันจะเปลี่ยนขนาดเข็มนะครับ ก็มาที่ Edit Type เหมือนเดิม ตอนนี้เป็น สามร้อย อยู่ อ่ะ เปลี่ยนลดลงมาหน่อย สมมุติว่าเป็น ยี่สิบหก นะครับ ตรงนี้ก็แก้เป็นจุดสองหก อ่ะ ขนาดตรงนี้มันไม่สวยนะ เป็นจุดแปด ประมาณนี้ เราก็แก้ชื่อมันใหม่ครับ rename ให้มันตรงกับขนาดจริง ก็คือ อ่า จุด จุดแปดศูนย์นะครับ แล้วก็คูณกับ หนึ่งจุดหก โอเค หนา จุดแปด ประมาณนี้ โอเคครับ เรียบร้อย แก้ตรงนี้เป็น จุดแปด แก้เป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ คูณกับ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ ขนาดมัน apply โอเคนะครับ อ่ะ เห็นไหมตรงนี้เปลี่ยนให้เรา จุดแปด ความลึก ความกว้าง อะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนให้เราหมด แล้วก็ที่เหลือแค่แค่ copy ตรงนี้ ไปวางตำแหน่งเสาที่เหลือ เพราะเสาที่เหลือมันโดนแก้ไขไปหมดแล้วนะครับ แก้ไขแบบไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าแก้แล้วนะครับ โอเค แค่นี้เอง วางทั้งหมดนะครับ อ่ะ โอเคนะ นี่คือเรียบร้อยนะ นี่เป็น template ที่ทางเราพยายามทำให้มันทำงานง่ายๆนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็จะมีแจกทุกคนที่มาเรียนนะครับ ก็ลองดูครับ Revit ง่ายๆกับ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ